ชี้ช่องทางการถ่ายทอดสด U18 ในรายการ Princess Cup นะครับบอกได้เลยว่ารายการนี้เป็นรายการที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะ U18 ของเราเนี่ยบรรดาเด็กที่ตัวสูงๆนะครับวันนี้จะได้ลงแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่ารายการนี้มีการถ่ายทอดสดทาง YouTube ด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้แอดมาชี้ช่องทางแล้วก็จะมาสรุปตารางการแข่งขันครับว่าทีมชาติไทยของเราแข่งวันไหนบ้างนะครับสำหรับ U18 รวมถึงนะครับทบทวนรายชื่อกันสักนิดนึงว่า U18 ของทีมชาติไทยในรายการ Princess Cup มีใครกันบ้างนะครับเพื่อนๆและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการ Princess Cup U18 นะครับที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะลงทำการแข่งขันนะครับกับบรรดาชาติต่างๆในอาเซียนนะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับทีมชาติไทยทีมชาติฟิลิปปินส์ทีมชาติมาเลเซียทีมชาติออสเตรเลียสิงคโปร์และทีมชาติอินโดนีเซียนะครับโดยทีมชาติไทยของเรานะครับจะลงแข่งนะครับในวันที่8เนี่ยจะเจอกับทางด้านอินโดนีเซียในวันที่9ครับจะเจอกับออสเตรเลียนะครับในวันที่10จะเจอกับฟิลิปปินส์ในวันที่11จะเจอกับสิงคโปร์นะครับและในวันที่12ทีมชาติไทยของเราจะเจอกับมาเลเซียนะครับโดยทุกคู่ทีมชาติไทยลงแข่งนะครับวันที่8 9 10 11 12เนี่ยเราจะลงแข่งเวลา 4:30 นนะครับ 16:30 น.นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นเวลาเดียวกันหมดเลยนะครับอกมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสชนะในหลายๆทีมดีไม่มีโอกาสชนะรวดเนี่ยมีแน่ๆนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นครับอกมองว่ารายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าเป็นรายการที่ U18 ของเราเนี่ยได้ลงแข่งนะครับซึ่งแน่นอนครับชุด U18 เนี่ยเป็นชุดที่หลายๆคนจับตามองอยู่เยอะพอสมควรครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยมีรูปร่างร่างกายที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับทีมชาติไทยของเราน่าจับตามองมากๆครับในชุด U18 ในรายการ Princess Cup นะครับส่วนช่องทางการรับชมเพื่อนๆการถ่ายทอดสดนะครับก็ต้องบอกว่ามีถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง TVA Channel นะครับเพื่อนๆแอดขึ้นให้นะเพื่อนนะ TVA Channel นะครับก็แน่นอนครับดูสดกันได้ตรงนั้นเลยนะเพื่อนนะมีภาพนะครับส่วนในเรื่องของการบรรยายสดครับดูไปและไป by Oaker ยังคงบรรยายสดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะยังคงบรรยายสดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆใครที่เวลาประมาณ 4:30 นอาจจะยังทำงานอยู่ไม่สะดวกในการดูนะครับก็สามารถเปิดแอดฟังไปได้นะครับรับรองบรรยายถึงพริกถึงขิงอย่างแน่นอนนะเพื่อนนะ 4:30 นนะครับของวันที่8ที่9ที่10ที่11และที่12นะครับส่วนวันที่13เนี่ยเดี๋ยวจะมีการชิงชนะเลิศการชิงที่3การชิงที่5อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเรามาลองดูตารางกันอีกทีในวันที่13นะครับแต่ว่าล็อกไว้ง่ายเพื่อนๆวันที่8ที่9ที่10ที่11ที่12ทีมชาติไทยลงแข่ง 4:30 นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันครับว่าผลงานของทีมชาติไทย ในชุดนี้จะผลงานเป็นอย่างไรครับซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับน้องๆ U18 นะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเรามาดูรายชื่อกันสักนิดนึงครับทบทวนกันสักนิดนึงครับว่าทีมชาติไทยของเรา U18 เนี่ยมีใครกันบ้างนะครับเราไปเริ่มที่ตำแหน่ง B หลังกันก่อนเลยครับคนแรกนะครับเป็นสสิการกันอยู่นะครับจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองคนที่2นะครับเป็นณัฐวรรณนะครับผาดไทยสงฆ์โรงเรียนกีฬาเทศบาล2วัดสว่างคงคาหัวเสาครับเป็นวิสรุตาเสงนานะครับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาคนที่2นะครับเป็นอาทิตยาแก้วนอกโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อคนที่3นะครับเป็นทางด้านของฐานิตาเอี่ยมระอโรงเรียนเทศบาล3วัดชัยนาวาสคนที่4ครับสุภาวดีพันวิไลครับโรงเรียนเมืองพัทยา7บ้านหนองพังแคทีนี้ไปดูตำแหน่งเซตเตอร์กันบ้างครับเป็นกนกวันเตียนสิงห์นะครับโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อแล้วก็คนที่2ครับเป็นกรกนกชาบำเหน็จนะครับโรงเรียนจันวิทยาส่วนในเรื่องของบอลเร็วครับมีมาด้วยกัน3คนนะครับคนแรกเป็นศศิธรเจนตะโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานคนที่2ครับเป็นสศิวิมลจงจิตโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมและคนที่3นะครับเป็นณฐลิกาวสารนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะครับตัวรับอิสระครับเป็นปาลิตาเหลื่อมทองหลางนะครับโรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับและนี่ก็เป็นรายชื่อน้องๆ U18 ที่จะไปลุยรายการ Princess Cup นะครับวันนี้ดูเดือดอย่างแน่นอนนะเพื่อนนะย้ำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ 4:30 นเรามาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยของเราจะเจอกับอินโดนีเซียบอกได้เลยว่าดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเมื่อวานนี้ได้มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับ16 คนที่จะไปลุยสนามที่3 VNL 2024 ที่ฮ่องกงนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตัวรับอิสระนะครับเป็นเปียนุชแป้นน้อยกับทางด้านจีดาภานาหัวหนองนะครับส่วนหน้าเซนเตอร์ครับมีด้วยกัน3คนนะครับณัฐนิชานุกนิกนะครับกนกพรนะครับน้องเนยแล้วก็พรพันธ์เกิดปาดนะครับกัปตันผู้นะครับซึ่งบทบาทในการเป็นเซตเตอร์เนี่ยโอ๊กมองว่าต้องดูนะครับในเรื่องของอาการของกัปตันผู้เนี่ยในเรื่องของความฟิตว่าโอเคไหมนะครับถ้าเต็มร้อยเนี่ยโอ๊กเชื่อว่ากัปตันผู้เนี่ยน่าจะลงตั้งแต่เกมแรกๆเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่เต็มร้อยเนี่ยมีโอกาสที่กัปตันผู้อาจจะสตาร์ทในเกมที่3ในเกมที่4นะครับในเกมที่ไม่มีกัปตันผู้เนี่ยก็จะเป็นนุกนิกกับน้องเนยนะครับที่ช่วยกันเล่นในสนามที่2ประคองไปก่อนนะครับในมุมมองของโอ๊กน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับมือเซตแต่ว่าการเรียกไป3คนเนี่ยโอ๊กมองว่าถือว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราเนาะส่วนในเรื่องของบอลเร็วครับก็จะเป็นทางด้านของทัดดาวนึกแจ้งครับหัตถยาบำรุงสุขทิชกรบุญเลิศแล้วก็น้องไก่วิมลรัตน์นะครับแน่นอนว่าตัวหลักเนี่ยก็คงจะเป็นทัดดาวกับทางด้านของหัตถยาอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของคน support เนี่ยก็เป็นทิชกรกับน้องไก่วิมลรัตน์เนี่ยก็น่าจะขึ้นไป support นะครับในบางจังหวะเดี๋ยวต้องดูครับว่าสถานการณ์เกมเป็นอย่างไรนะครับบีหลังก็มีอยู่ด้วยกัน2คนครับแน่นอนว่าเป็นพิมพิชยากกรำกับธนชาสุขสดโมเมกับบีมนะครับก็สลับกันเล่นมาตลอดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูตามหน้างานว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับถ้าบีมไม่มาก็อาจจะส่งโมเมโมเมไม่มาก็อาจจะส่งบีมว่ากันไปตามสถานการณ์นะครับ ส่วนหัวเสานี่น่าสนใจครับมีอยู่ด้วยกัน5คนนะครับวิภาวีสีทองน้อง2ชัชชุอรโมกศรีแล้วก็อัชราพรคงยศครับโอ๊คเชื่อว่า3คนนี้น่าจะยืนเป็นตัวหลักนะครับและโอ๊คมองว่าสนามที่3เนี่ยสภาพร่างกายของเพียวเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับหลังจากสนามที่2เนี่ยตัวเพียวเองก็อาจจะยังดูไม่เต็มร้อยนะแต่โอ๊คเชื่อว่าสนามที่3เนี่ยน่าจะจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับทีมชาติไทยจะมีมิติในเกมบุกที่มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการกลับมาของอัชราพรคงยศเนาะส่วนในเรื่องของอีก2คนครับนั่นก็คือศศิภาพรกับทางด้านของดลพรครับออมสินนะครับโอ๊คมองว่าน่าจะช่วยเกมรับทีมชาติไทยได้นะครับส่วนทางด้านของยูฟ่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวโจ๊กเกอร์สำคัญเพื่อนๆเพราะว่าลงมาเสิร์ฟค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับมีเสิร์ฟ ace แล้วก็เสิร์ฟตัดแนวรุกคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าหัวเสาค่อนข้างจะกลมกล่อมพอสมควรเลยครับสำหรับการเรียก5คนนี้เข้ามาติดนะครับและนี่ครับก็เป็นรายชื่อของทั้ง U18 และทั้งชุดใหญ่นะครับที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมเชียร์กันนะครับเพื่อนๆนะทั้ง U18 วันนี้นะ 4:30 นนะครับรวมถึงทางด้านของชุดใหญ่ของเรานะครับ VNL สนามที่3เนี่ยที่จะเจอกับตุรกีเจอกับบัลแกเรียเจอกับโปแลนด์และเจอกับเยอรมนีนะครับก็ดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทั้ง2ชุดนี้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลข่าวสารที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วเพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง 80% จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect คุ้มครองครบตลอด 24 ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง 1,000 บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ 1,000 บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง www.thaiwiwat.co.th หรือโทร 02 200 7000 ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต